โอเคครับมาทำโจทย์ เอมพิริคัล กันต่อเลยครับ ข้อนี้บอกว่าสาร A ประกอบด้วย C ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า โดยมวลเนาะ H ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด โดยมวลนะครับ ที่เหลือเป็นออกซิเจน สาร A หนึ่งโมเลกุลมีปริมาตร สองจุดแปดแปด คูณ สิบ กำลังลบยี่สิบสอง ลูกบาศก์เซน มีความหนาแน่นเท่านี้ สูตรโมเลกุลสาร A ควรเป็นสูตรในข้อใดนะครับ โอเค ไปลุยเลยครับ ก็อันดับแรกเลยนะ เขาเนี่ยมีการให้เปอร์เซ็นต์ธาตุมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้หา เอมพิริคัล แน่นอนครับ ก็มาเขียนเลยครับ C ต่อ H ต่อ O แต่พอดีว่าออกซิเจนเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องรวมกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันใช้คำว่าร้อยละ คาร์บอนเนี่ยกินไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า เนาะ ไฮโดรเจนกินไปแล้ว สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ฉะนั้นปริมาณของออกซิเจนก็คือเอาร้อยไปหักออกเลขพวกนี้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ลบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ที่เหลือก็คือของคุณออกซิเจนนั่นเองครับ หนึ่งร้อย ลบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ลบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มันจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบจุดสี่ นั่นเองครับ เปอร์เซ็นต์โดยมวลเนาะ เอาไปเขียนเลยครับ เลขพวกนี้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า ใช้เป็นกรัมเลยนะ เพราะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลเนาะ ต่อ สิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัมต่อออกซิเจน สิบจุดสี่ กรัมไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาสูตรอย่างต่ำก่อนเนาะ หรือสูตร เอมพิริคัล นะครับ step แรกเหมือนเดิมครับ ปรับโมลครับ ปรับโมลก็หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ครับ คาร์บอนตัวละสิบสอง H ตัวละหนึ่ง O ตัวละสิบหก เนาะ โมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เราจะได้โมลเรียบร้อยนะ ปรับโมล โอเค เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า หาร สิบสอง ครับ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เก้า เนาะ ต่อ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ต่อ สิบจุดสี่ หารด้วย สิบหก มันก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ โอเค ทีนี้ปรับโมลแล้วเนี่ย เราหารเลขน้อยตลอดครับ ในบรรดาสามเลขนี้นะครับ เลขที่น้อยสุดก็คือ ศูนย์จุดหกห้า นะ หารต่อเลยครับ ศูนย์จุดหกห้า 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 ครับ โอเคครับ หกจุดสี่เก้า หาร ศูนย์จุดหกห้า มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ จริงๆมัน เก้าจุดเก้าแปด ต่อ สิบเอ็ดจุดเจ็ด หาร ศูนย์จุดหกห้า ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด ต่อ หนึ่ง นะครับนะ เก้าจุดเก้าแปด เนี่ย เราปัดขึ้นเลยแล้วกันเนาะ เป็นเลขสิบครับ เป็น สิบ ต่อ สิบแปด ต่อ หนึ่ง นั่นเองครับ โอเค ฉะนั้นสูตร เอมพิริคัล เนี่ย ก็คือสูตรว่า C สิบ H สิบแปด O หนึ่ง เนาะ โอเคครับ เอ๊ะ ทีนี้เนี่ยเขาอยากได้อะไรครับ ข้อนี้เขาบอกว่ามี A เนี่ยมาหนึ่งโมเลกุล ปริมาตรก็ให้มานิดนึงนะครับ มีความหนาแน่นด้วยครับ โอเค สูตรโมเลกุลสาร A คืออะไร เขาจะเอาอะไรนะ สูตรโมเลกุลนะครับ อันนี้มันยังไม่ใช่นะครับ อันนี้อาจจะเรียกมันว่าสูตร เอมพิริคัล นะ โอเค ฉะนั้นเราอาจจะต้องหามวลโมเลกุลให้ได้ก่อนนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยมีการบอกปริมาณมาค่อนข้างหลายหน่วยเลยเนาะ มีทั้งโมเลกุลอ่ะโมเลกุลคือตัวแปรที่เราเรียกว่าตัวแปร n นะครับ แล้วก็ปริมาตรก็คือตัวแปร v เนาะ แล้วก็ให้ความหนาแน่น อันนี้ก็คือตัวแปร d นั่นเองนะครับนะ ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราไม่สามารถใช้สูตรว่าโมลเท่ากับ v ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ ได้นะครับ อันนี้ห้ามใช้ครับ เพราะว่าเขาไม่มีคำว่า เอส ที พี นะ ต้องมีคำนี้นะครับ ถึงจะใช้สูตรนี้ได้ ฉะนั้นพี่อาจจะต้องเปลี่ยนปริมาตรตัวนี้เนี่ยไปเป็นกรัมก่อนนะครับ โอเค อ่ะ เรามีสูตรใช่ไหมครับว่าความหนาแน่นนะครับ ก็คือมวลส่วนปริมาตรใช่ไหมอ่า M จริงๆก็คือกรัมนั่นแหละเนาะ ปริมาตรก็คือ V นั่นเองครับ D เนี่ย ศูนย์จุดแปดเก้า ครับ ปริมาตรสารเนี่ยเรารู้แต่ว่ามวลไม่รู้นะครับ พี่ติดไว้เนาะ ส่วนด้วย สองจุดแปดแปด คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสอง อ่ะย้ายไปนะครับ อันนี้ก็คือมวลของตัวสารเลยนะ เอา ศูนย์จุดแปดเก้า ย้ายไปคูณ สองจุดแปดแปด เนาะ ก็เลขก็อาจจะประมาณ สองจุดห้าหก นะครับ คูณ สิบกำลังลบยี่สิบ ยี่สิบสอง เนาะ หน่วยเป็นกรัมนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็แอบให้โมเลกุลมาด้วยนะครับนะ ตัวแปรระหว่างโมเลกุลกับกรัมเนี่ย เราใช้สูตรเปลี่ยนหน่วยนิดนึงครับ ก็คือ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ N หารด้วยเลข Avogadro ถูกไหมครับ จริงๆทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเท่ากับโมลนั่นเองครับ แต่ว่าเราจะใช้แค่สองเซตนี้นะครับ ในการหากรัมเนี่ยรู้แล้วนะครับ N เนี่ยก็คือโมเลกุลถูกไหมครับหนึ่งเนาะ ฉันก็แทนแล้วเดี๋ยวหา เอ็ม ดับเบิลยู ได้เลยครับ โอเค กรัมก็คือเลขนี้ สองจุดห้าหก คูณ สิบกำลังลบยี่สิบสอง N ก็คือหนึ่งนะ โมเลกุลนะ แล้วก็หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้ติดไว้นะครับ ส่วนด้วย Avogadro คูณไขว้ก็ได้ครับ เอาก้อนนี้ขึ้นไปคูณฝั่งนู้น เอา เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ ฉะนั้นเราคูณกันมานี่ สิบกำลังลบยี่สิบสอง กับ สิบกำลังยี่สิบสาม เนี่ย ตรงนี้จะตัดทิ้งเหลือ สิบกำลังหนึ่งนะครับ เอาตัวเลขคูณเข้าไปครับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สองจุดห้าหก มันก็จะได้อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่หนึ่ง แล้วกันเนาะ เท่า คูณด้วย สิบกำลังหนึ่งนะ เท่ากับ เอ็ม ดับเบิลยู ฉะนั้นจริงๆ เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยถอยมาสักหนึ่งตำแหน่งครับ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งห้าสี่จุดหนึ่ง นั่นเองครับ กรัมต่อโมลเนาะ มวลโมเลกุล หรืออาจจะตีเป็นเลขแบบประมาณที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ครับ กรัมต่อโมล โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็ดูก่อนว่าสูตร เอมพิริคัล เนี่ยมันมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่นะ อ่า C ตัวละ สิบสอง นะครับ สิบ ตัวเนี่ยรวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ไฮโดรเจนเนี่ย เอ็ม ดับเบิลยู ตัวละ หนึ่ง เนาะ สิบแปด ก็ สิบแปด เลยครับ O ตัวละ สิบหก ก็บวกไปอีกครับ ฉะนั้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สิบแปด บวก สิบหก มันก็จะได้ หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ ซึ่งมันค่อนข้างจะใกล้กับตัวสูตรโมเลกุลเลยนะ แสดงว่าข้อนี้ทั้งสูตรโมเลกุลแล้วก็สูตรเอมพิริคัลเนี่ยคือสูตรเดียวกันนะครับ สูตรโมเลกุล เหมือนสูตรเอมพิริคัลเลย ข้อนี้เลยตอบเป็นสูตรนี้ได้เลยครับ ซี สิบ เอช สิบแปด โอ หนึ่ง ข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองครับ